โอเคอ่ะสวัสดีครับ วันนี้พี่บีจะมารีวิว BFGoodrich KO3 แบบเจาะลึกนะ เจาะลึกเป็นข้อมูลที่อาจจะไม่ค่อยมีใครได้พูดถึงมากนักนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องสมรรถนะโดยรวมนะครับสิ่งที่มันดีขึ้นมาเนี่ยพี่เชื่อว่ารีวิวจากหลาย ๆ เพจเนี่ยมีมาให้แบบเยอะมากๆแล้วอันนี้พี่เบียร์จะมาพูดถึงสิ่งที่ทุกคนอาจจะไม่ได้พูดถึงก่อนกันแล้วกันนะครับ เอางี้พี่บีเนี่ยตอนนี้มียาง KO3 อยู่ที่ผ่านการใช้งานมาแล้วประมาณ3,000 กิโลนะครับคือวิ่งไปเวียดนามแล้วล่ะ ผ่านทั้งโคลนทั้งหินทั้งทราย อันนี้คือสภาพที่กลับมาก็ไม่มีอะไรเสียหายครับเป็นปกติมาก ๆ เลยนะครับ สิ่งที่อยากจะพูดถึงก่อนพื้นฐานของ KO2 ที่มีประวัติอันยาวนานมากนะครับ พี่ว่าตัว KO3 เนี่ยเขาดึงพื้นฐานที่แข็งแกร่งมาก ๆ ของ KO2 มาอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวลวดขอบยาง sidewall ผ้าใบตัวชั้นขดลวดนะครับขดลวด 2 ผ้าใบ 3 sidewall มีอีก 3 ชั้นไนล่อนอะไรต่างๆพวกนี้เขายกความแข็งแกร่งตรงนั้นของ KO2 มา แต่สิ่งที่เขาพัฒนาเนี่ยก็คือพี่ว่าสูตรของเนื้อยาง ลายดอกยาง สมรรถนะต่างๆ ที่มันดีขึ้นกว่าเดิมจากโครงสร้างเพราะโครงสร้างเหมือนเราสร้างบ้านมันต้องมีเสา มีหลังคา มีพื้น มีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งมันดีมากๆอยู่แล้ว แต่ตอนนี้นะไอ้องค์ประกอบของบ้านหลังนี้ที่มันเปลี่ยนไปครับ สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลย ก็คือเรื่องลายดอกยางเหมือนที่บอก ลายดอกยางเนี่ยโอเค ทุกคนจะดูแล้วเฮ้ยมันอาจจะดูออฟโรดน้อยลงมันอาจจะเป็นแบบดูเหมือนหน้ายางเยอะขึ้นแต่จริงๆมันคือการเพิ่มผิวสัมผัสเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ wet ในเรื่องของ gravel หรือในเรื่องของต่างๆ มันเพิ่มผิวสัมผัสให้ มันประเด็นอีกอันหนึ่งของพี่บีเลยที่ชัดเจนมากๆนะครับ ก็คือการรีดน้ำเบิร์นพี่บีได้ไปอยู่ในการทดสอบ internal แรก ๆ เลยนะ ของยาง KO3 ตัวนี้นะครับ ที่สนามมาตรฐานของบ้านเราคือ a t r i c สนามทดสอบแบบใหญ่มากๆ พื้นผิวที่เป็นมาตรฐานนำในสนามของ R117 นะครับตามการทดสอบทั้งระดับน้ำเลเวลน้ำทุกอย่างนะครับ การรีดน้ำตัวนี้เทียบกับ KO2 แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเบรกแบบ emergency brake นะเบรกแบบกระทันหันนะครับ สั้นกว่า KO2 ซึ่งก็ดีอยู่แล้วนะ 4 เมตร 4 เมตรนี่ก็คือออฟโรด1คันน่ะจาก 80 ถึง 0 เนี่ยมันหยุดใกล้กว่า 4 เมตร คือมันดีมากๆ พี่ว่ามันดีมากๆใน wet นะครับใน wet ซึ่งแน่นอนพี่บีมีโอกาสไปทริปที่ลาว อันนี้สังเกตเองนะครับเป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังนะเป็นสังเกตที่ลาว มันจะมีบ่อโคลนที่จะต้องลงไป ซึ่งบ่อโคลนนี่เป็นไม่ใช่โคลนแบบต้องลุยนะเป็นบ่อโคลนที่เป็นลูกรังที่เป็นน้ำครีมอ่ะเป็นแบบหนังหมูนิดๆเป็นน้ำครีมอยู่แล้วรถทุกคันก็แบบแหมอยากจะโชว์นะบึ้มระเบิดน้ำกัน ปกติรถระเบิดน้ำสิ่งที่จะเกิดขึ้นหนึ่งน้ำจะโดนหน้ายางดันแล้วก็ขึ้นกระจก แล้วการออกด้านข้างเนี่ยก็จะออกไปแบบเป็นแบบ push แบบ push อย่างนี้ใช่ไหมแบบกระจายแต่พี่มาดูรูปภาพนิ่งดูคลิปวิดีโอดูหลายครั้งมากๆอยากจะบอกว่าการที่หน้าเขาลงไปบนครีมโคลนนั้นปึ้มเนี่ย ไอ้น้ำที่มาด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างน้อยน้อยกว่าปกติจนเราผิดสังเกตและสำคัญที่สุดนะครับแอ่งตรงนั้นที่โคลนกระเด็นออกไปเนี่ยมันถูกรีดออกไปแบบ ไปเป็นแผ่นน่ะไปแบบบึ๊บออกไปอย่างนี้เลยอ่ะถ้าสังเกตดูจากรูปนะครับมันจะไม่ได้ระเบิดออกไปโดยแบบไม่มีทิศทางอ่ะมันมีทิศทางการออกด้านข้างอย่างชัดเจนทั้งซ้ายและขวานะอันนี้ต้องพูดถึงนะก็ถ้าดูรูปประกอบคงจะชัดเจนถ้าเรามาดูร่องน้ำจริงๆครับมันก็จะเป็นทิศทางที่แน่นอนไหลมาจากตรงไหนก็ตามแต่มันจะมีช่องออก เกือบ2ช่องทางเสมอสำหรับดีไซน์ดอกยางนี้ถ้าเทียบกับตัว KO2 ซึ่งจะค่อนข้างล็อกกันเองอ่ะพันกันอยู่นิดหน่อยนะครับตัว KO3 ที่ว่าเรื่อง wet อันนี้ ทั้งถนนดำแล้วก็เวลาอันนี้อาจจะหมายถึงถนนลูกรังที่เป็นโคลนที่อะไรที่จะต้องแบบเป็นครีมโคลนนะที่ต้องรีดออกพี่ว่าอันเนี้ย perfect ดีดีเลยแหละดีจนดีเลยแหละไม่รู้จะบอกท่าไหนนะครับโอเคแล้วก็มาอีกอันนึงอีกส่วนนึงถ้าพูดถึง wet แล้วเนี่ย คนที่มาสังเกตจริงๆอะครับร่องดอกยางอันนี้ร่องใหญ่ไม่มีปัญหาแต่การจะมาของการรีดน้ำที่ดีร่องใหญ่ รีดมาก่อนรีดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมาลงร่องข้างๆถูกไหมครับแต่ในเมื่อเราใช้ speed ปุ๊บเนี่ยอะไรก็ตามที่เป็นแผ่นใหญ่ๆนะครับเป็นแผ่นใหญ่ๆเจอน้ำเจอความเร็วเขาบอกว่าน้ำยิ่งเร็วก็ยิ่งแข็ง ไอ้เส้นเล็กๆที่เราเห็นทั้งหลายแหล่นะครับอันนี้ในยางรถเก๋งก็มีนะไม่ใช่เฉพาะของออฟโรดนะเส้นเล็กๆที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยครับอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นตัวตัดฟิล์มน้ำทำให้น้ำเนี่ยมันแตกตัวออกไปอีกแตกตัวออกไปอีกแตกตัวออกไปอีกซึมลงในช่องเล็กๆก่อนที่จะเดินทางไปหาช่องใหญ่ๆก็เป็นการกระจายน้ำออกไปตัดฟิล์มน้ำออกไปนะครับอีกอันหนึ่งที่มาแก้ปัญหาสำหรับพวกเราออฟโรดเลยเนี่ยที่ชอบเขาเรียกว่าอะไร ใช้สักพักหนึ่งยางจะเป็นบั้งใช่ไหมในดอกเดียวกันเนี่ยจะ slope ต่ำข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งอันนั้นอาจจะเกิดจากการแรงบิดของรถที่เกิดขึ้นเนาะเวลามันกดลงไปแล้วเวลาโดนดันเขาเรียกว่าโดนกดแล้วก็ถูกดันออกไปมันเลยสึกหรอไม่เท่ากันนะครับทาง BFG เนี่ยก็ค่อนข้างพยายามทำมา แก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นจากตัวตัดฟิล์มน้ำที่ชัดเจนเนี่ยไอ้ตัวการออกแบบเป็นในบล็อก 3D ของเขาเนี่ยครับถ้า ลึกๆแล้วเนี่ย เห็นด้านข้างใช่ไหมด้านข้างเนี่ยมันจะรับแรงจากเวลาเลี้ยวถูกไหมครับเวลาเลี้ยวเพราะฉะนั้นบล็อกอันไหนที่มันเป็นอันใหญ่ถ้าเราสังเกตดูเขาจะมีการล็อกด้านข้าง เวลามันเกิดแรงด้านข้างกระทำเข้ามาตัวนี้ก็จะเข้ามายันมันจะล็อกกันเองตรงนี้เนาะดอกยางมันจะล็อกกันอันนี้คือหนึ่งทิศทางแล้วนะครับ อีกหนึ่งทิศทางที่วีบอกเมื่อกี้ครับทิศทางแรงกระทำที่จะให้รถเคลื่อนไปข้างหน้าดอกยางจะบิดตัวถูกไหมเราจะเห็นการล็อกของเขานี่เราจะเห็นตัวล็อกอยู่ด้านใน มันจะมีกลางดอกยางเลยมันจะมีแบบนูนๆอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบ เว้นเข้าไปด้านในนะครับเราลองง้างกันดูแล้วกัน นะครับก็เขาเรียกว่าประมาณ 50% ของดอกยางจะมีร่องเป็นอันนึงเป็นสามเหลี่ยมแทงออกไปอีกอันนึงก็จะเป็นบ่าเว้นลงไปด้านล่างเพื่อไปรับล็อกแรงตัวนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ จะป้องกัน การสึกที่เป็น slope ที่เราชอบบอกว่าไปดูโช้คสิหลายคนบอกก็เปลี่ยนโช้คใหม่แล้วมันก็ไม่หายนี่แหละอาการนี้ตัวนี้ทำมาแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมๆแล้วใช้มาเนี่ยอีกอันหนึ่งที่ประทับใจสุดๆเลยก็คือความเงียบอันนี้สัมผัสได้ชัดเจนนะครับพี่บีใช้ทั้ง KO2 ใช้ทั้ง Mud Terrain แล้วก็มาเปลี่ยน KO3 เนี่ยชัดเจนอีกอันหนึ่งที่ชัดมากๆเลยคือความนุ่ม พี่บีใช้กับ Land Cruiser LN ด้วยเนาะ Land Cruiser น้ำหนักรถค่อนข้างเยอะนะครับก็ความนุ่มเนี่ยมาเลยทันทีชัดเจนนะครับแต่ในความนุ่มนะทุกคนมักจะบอกว่าเฮ้ย มันจะย้วยเปล่าพี่ก็บอกว่าอีกอันนึงก็ไม่ย้วยอันนี้พี่บีมีโครงสร้างของ KO2 เนาะนี่คือ KO2 ถ้าเราสังเกตดูดีนะ KO2 เนี่ย ตัว curve ของตรงเนี้ยโซนเนี้ยทั้งเนี่ยแก้ม sidewall นะแก้มเนี่ยจะค่อนข้างตรง เนาะเพราะนั้นมันอาจจะซับแรง bump ได้ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าพอมาดู KO3 หน้าตัดจริงๆอ่ะดูดิ มันจะมี curve ตรงนี้ครับ curve ตรงนี้ที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะ เนี่ยค่อนข้างเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันสร้างมาเพื่อรับแรง bump แต่หลายคนพอบอกเฮ้ยแรง bump มันก็จะ sway ซ้ายขวาหรือเปล่า พี่ว่าอันนี้ไม่จริงแล้วพี่ก็มาค้นพบทฤษฎีอยู่อย่างนึงกันอันอะไรที่มาเป็นตั้งแนวตรงเนี่ย เวลามันเป๋ซ้ายขวาเนี่ยมันนึกออกใช่ไหมนึกออกใช่ไหม มันก็เป็นแนวตรงมันก็ จะโยซ้ายขวาค่อนข้างง่ายนิดนึงแต่ตัวเนี้ยพอมันกล่องมันจะเป็นสามเหลี่ยมนิดนึงมันจะเป็น V เป็น U shape นิดนึงนะเพราะฉะนั้นเวลามันโดนล็อกบน ล็อกล่างอยู่ตรงแก้มยางกับพื้นถนนเนี่ย มันกลับว่าลองไปดูพี่ว่าต้องลองดูนะการเลี้ยวเนี่ยมันไม่มีทำให้เรารู้สึก feeling ว่าเลี้ยวช้าลงหรืออะไรเลยมันกลับดีนุ่มแต่แบบ turn แล้วมันก็ยังคงกระชับอยู่ แล้วก็ส่วนการทำงานของ ลายดอกยางเองเนี่ยไปได้มีโอกาสลุยทะเลทรายถ้าดูภาพ slow motion จริงๆพี่ว่าเราก็เห็นการทำงานของดอกยางการเว้นช่วงการตะกุยของเขาที่ออกมาเป็นริ้ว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 เขาเรียกว่า เป็นการดีไซน์ที่ลงตัวแล้วก็ ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ sidewall ก็ไม่ต้องพูดถึงเหมือนกันเพราะเขาดีมาตั้งแต่ KO2 นะครับจนมาถึงรุ่นนี้ซึ่งเขาก็ขยายขึ้นนะตัว sidewall ตัวคอกาดเขาเรียกคอกาดตรงนี้ครับแล้วก็รวมถึงตัวช่วยตะกุยด้านข้างด้วยเพราะนั้นแก้มยางแข็งแรงขึ้นนะครับโครงสร้างสูตรเนื้อยางต่างๆดีขึ้นใช้งานได้ยาวนานขึ้นและที่สำคัญเท่าที่รู้มาราคาไม่ขึ้นนะอย่างอื่นดีขึ้นหมดแต่ราคาไม่ขึ้นอันนี้ก็ต้องขอบคุณ อย่างมากนะครับสำหรับ BFGoodrich รวมถึงการทดสอบไม่ว่าจะทาง ในหิมะเองในโคลนเองเรียกว่ามี ทดสอบของ ASTM ครับนารหัส F1805 เนาะเป็นรหัสการทดสอบของเขาเนี่ย ไม่ได้เทียบกับ KO2 เลยนะเทียบกับแบรนด์อื่นๆด้วยอันนี้ลองไปดูข้อมูลลึกๆดูครับอันเนี้ยพูฟออกมาแล้วว่าดีกว่าทั้งในทางหิมะและในทางโคลนนะนี่การความทนทานและการยึดเกาะนะครับอ่ะอีกอันหนึ่งแหละพี่บีอ่ะเอายางที่พี่บีใช้แล้ว 3,000 โล ไป ให้คนหนึ่งใช้น่าจะเป็นคน confirm ได้ดีพี่ไม่ได้นัดเขานะเพราะพี่ขอโทรศัพท์ลอง เขาก็ยังไม่รู้นะว่าพี่บีจะโทรหา อนุชาติเขาเป็น ทีมที่อยู่ที่เขาค้อนะครับเวลาใครมีปัญหารถติดลมออกนู่นนี่นั่นไม่ได้พี่บียางให้เขาไปใช้ อนุชาติบีนะครับ
ครับ
สะดวกคุยไหมครับ
ได้เลย
ได้เลยอนุชาติบีแอบถามหน่อยนะครับ ยางเป็นไงมั่งอยากรู้เรื่องยาง
ปวดหัวหน่อย
ฮะทำไม
มันกินกับยางมัดเนี่ย
โอ้แหม บีนี่ตกใจเลย
จริง คือเนื้อยางมันอ่ะ ยางเนี่ยเติมอยู่40ขนาดเติม40แต่กลัวแบบ ยางมันจะหลุดขอบก็ใส่ไป40อ่ะ
ฮะ
แล้วหน้ายางสัมผัสเนี่ยมันสัมผัสที่ดอกเนี่ยประมาณ 5-6 ดอก
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
การเข้าโค้งเนี่ย รถที่สภาพเปลี่ยนไปเลยแทนที่เป็นรถกระด้างกลับกลายเป็นนิ่มนวลหมด
มา
ขนาดจะใส่40นะ
แล้วทำไมอนุชาติเติมเยอะขนาดนั้นนัง
คือเราต้องการเบ่งยางใหม่ให้ไม่เข้าขอบ
อ๋อให้ติดขอบ
ก็ถึงจะลดเลยแต่เรายังไม่ได้ลดเลย
ครับแล้วไงแล้วเข้าไปกู้ผาตัดกี่คันแล้วเนี่ย
3แล้ว
รวมๆแล้ว อนุชาติว่าไง ทั้ง
การเข้าโค้งมาก
แล้วทางลูกรังทางโคลนอย่างเงี้ยลัง
ทางคนไม่ต้องพูดถึงหรอกอย่าไปคุยกับมันแล้ว
อ้าว
มันเหมือนยางมัดดีๆนี่แหละ
เหมือนยางมัดนะ
เหมือนยางมัดดีๆเลย คนนั่งคือจะไม่รู้ว่าคิดว่ารถคันนี้ใส่ยางมัด
อ่าโอเค
ในความรู้สึก การตะกุยดีมากเลยดีมากๆเลยอ่ะ
ครับ
คือทั้งตรงเนินแรกที่เป็นหินกระทรายนะ
อืม
ปกติปั่นปุ๊บจ้ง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 นี่ขึ้นตึ๊บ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 
อือหือตายแล้วอย่างนี้จะไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้ BF แล้วมั้งเนี่ย
มันแน่จริงๆไม่ใช่ว่างี้นะดูจังหวะมันได้เลย
ครับ โอเคได้อนุชาติจะบอกความจริงว่าจริงๆได้บีอัดเสียงอนุชาติไปด้วยนะเนี่ย
มันเป็นเรื่องจริงอ่ะ
ครับเดี๋ยวเขาหาว่าเราเตรียมกันหรือเปล่าเนี่ย
แล้วอย่างนึงก็คือก็เห็นไม่ยาง37เราก็อนุญาตเจ้าของรถขอถ่ายนะเปรียบเทียบระหว่างยางไอ้ตัวนี้กับของคุณเนี่ย
ครับ
แล้วรถผมเนี่ยลากคุณมาออกจาก ผ่าตัดเนี่ย
นั่น
ดูการลากที่ลากออกมาแล้วผมจะคุยกันขนาดไหน
นั่น นั่น โอเค ได้เลย
ลากรถ3 ตัน 3 ตันกว่านะ
ครับ โอเค ได้ครับอาจารย์ได้เลยได้เลย
อัตราการตะปูมันดีมากเลยมัน ไม่จำเป็นต้องใส่ยางมัดแต่ผมว่าเนี่ย
ตายอาจารย์พูดอย่างนี้เดี๋ยวยางมัดเราขายไม่ออกนะ
เรื่องเขาเรื่องจริงเหรอ
<laughs> เออได้เลยอาจารย์ครับโอเค ยังไงก็ไปกู้คนอื่นก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะคุณยาขอบคุณครับ
ครับผม ได้เลยสวัสดีครับอาจารย์
ครับ
โอ้ นั่น เอาเสมือนเตรียมเลยชมนะเหมือนเตรียมโอเคแค่นี้แหละครับก็เป็นอีกหนึ่งผู้ใช้งานจริงที่อยู่ที่เขาค้อคอยไปช่วยคนนู้นคนนี้และช่วงนี้ก็เหมือนที่เรารู้เนาะว่าฝนกระหน่ำค่อนข้างเยอะ ก็นั่นเลยครับเรื่องจริงก็ตามที่ได้ยินไม่ได้เตรียมนะอันนี้พูดจริงๆนะครับ ก็ วางขายแล้วทั่วไปเชิญครับ
ใช่ครับใช่
ติดต่อที่ผมจะเป็น
And the